สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับ Next Gen Ford Ranger ที่มาพร้อมกับชุดแต่งครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งนะครับผมครบจบนะครับ ออกรถไปใช้งานหล่อๆเลยนะครับผม และสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถของคุณพี่คงศักดิ์ครับ ลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดพิจิตรนั่นเอง ซึ่งผมจะเดินทางไปส่งรถให้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็น Next-Gen Ford Ranger XLS ครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งคันนี้ คุณพี่คงศักดิ์ได้สั่งจองไว้ตั้งแต่ช่วงของปีใหม่แล้วนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของราคารถเก่านะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คุณพี่คงศักดิ์ได้เลือกอุปกรณ์ชุดแต่งใดบ้างครับ ก่อนที่จะไปรับชมครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่พี่คงศักดิ์ได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับสำหรับคันนี้ครับ เป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น XLS ครับ ราคาจำหน่ายปี สองพันยี่สิบสี่ ณ ปัจจุบันครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปรับขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับผมสำหรับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ และยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับ ที่จะช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ มีสีมาให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวครับ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงิน และสีดำคันนี้นั่นเองสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ คุณพี่คงศักดิ์ได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดแต่งเนี่ยปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ให้ดูหล่อให้ดูโหดมากยิ่งขึ้นครับ กับชุดแต่ง Custom Raptor วี หก นั่นเอง รายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถครับ อันดับแรกครับ ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของอุปกรณ์พื้นฐานที่มีมากับตัวรถครับ ไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam ครับผม สำหรับเจ้าไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam ของเรานะครับ จะเป็นไฟหน้าที่มาพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างที่เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับ ที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้เสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับดวงตาไฟหน้าของเราครับ ด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าในการติดอุปกรณ์ครอบไฟหน้าของผมนะครับจะไม่มีการไปบังเส้นสายในส่วนของตัว ลำแสงของไฟ daytime นั่นเอง เพราะฉะนั้นการส่องแสงสว่างลำแสงมิติความชัดเจนก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเองครับ เราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัว ชุดแต่ง Raptor ครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าครับผมอักษร FORD ขนาดใหญ่สเกลหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากับ Raptor แท้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวอักษร FORD เนี้ยคุณพี่คงศักดิ์เลือกทำเป็นสีดำด้านครับเพื่อให้ตัดกับ สีตัวรถนั่นเองนะครับก็จะให้มิติความหล่อความเข้มประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ที่หน้ากระจังทั้งหมด สาม ดวงครับคันนี้คุณพี่คงศักดิ์เลือกเป็นสีส้มแบบนี้ครับก็จะให้มิติความโดดเด่นทำให้กระจังหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวไฟหน้ากระจังนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มตามคลิปที่ผมรีวิวในคันนี้ด้วยนั่นเองนะครับเราถัดลงมาครับในส่วนของตัว กันชนด้านหน้าครับผมในส่วนของเจ้ากระตัวกันชนด้านหน้านี้นะครับผมถ้าเป็นงาน custom Raptor วี หก นะครับเราจะต้องทำการถอดกันชนเดิมจากตัวรถออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวงาน custom นี้เข้าไปใหม่นะครับก็จะได้ในเรื่องของความใหญ่ของตัวกันชนหน้าที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงความเท่ที่เพิ่มเติมในส่วนของตัวชุดแต่ง custom Raptor ด้วยนั่นเองแล้วก็คันนี้นะครับในส่วนของตัวชายกันชนด้านล่างเนี่ยทำเลือกทำเป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งชิ้นครับก็จะช่วยเพิ่มมิติความตัดให้กับตัวรถทำให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นครับต่อมาครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครับผมก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเราย้ายมาติดตั้งกับตัวกันชนใหม่ให้เรียบร้อยครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับผมจะมีระบบที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในขณะที่เราถอยเข้าถอยออกขับในขณะที่ความเร็วต่ำครับเมื่อเราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดให้ครับและเมื่อเราเวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้ครับและเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยนั่นเองก็เป็นระบบความปลอดภัยครับที่ฟอร์ดใส่ใจนะครับทำให้ผู้ขับขี่นะครับเห็นเมื่อเวลาเราถอยเข้าถอยออกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติฝากระโปรงครับฟอร์ดดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีเส้นสายนะครับมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ Aerodynamic ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับฟอร์ดมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงครับก็จะช่วยในเรื่องของกลศาสตร์แรงต้านลมต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ เราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างครับพื้นฐานตัวรถครับฟอร์ดมีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับสิ่งที่ได้ตามมา body ตัวถังมิติมีความกว้างมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมถึงดีไซน์ด้านข้างที่ฟอร์ดดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีเส้นสายตัดแบบนี้ครับก็จะช่วยในเรื่องของความ touch นะครับความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับดูเป็น American style มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับคิ้วล้อครับทรง Raptor แบบนี้ครับทำสีดำด้านทั้งชิ้นครับพร้อมกับการเก็บงานนะครับที่เป็นซีลยางแบบนี้ครับป้องกันน้ำที่จะลงมาหยดโดนตัวชิ้นงานนะครับก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานในส่วนของตัวคิ้วล้อได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเราไม่มีการเจาะตัวรถเพิ่มเติมด้วยนะครับเราถัดลงมาต่อครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเดิมในรุ่นของ Next-Gen เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยล้อแม็กเขาจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด ครับคันนี้คุณพี่คงศักดิ์เลือกเป็นล้อแม็กขอบ ยี่ ยี่สิบ ครับผมสำหรับเจ้าล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กลายยอดนิยมครับซึ่งจะให้มิติให้ความหล่อแบบ American style นั่นเองออฟเซ็ตของล้อจะอยู่ที่ลบยี่สิบสี่นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง เอ็ม ที สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองครับ คันนี้ได้ทำการจัดทรงให้เรียบร้อยครับ ยกหน้า สอง หลัง สอง ครับ พร้อมกับการอัปเกรดในส่วนของตัวลูกหมากกันโคลงชุดยกให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองครับ เราถัดกันมาต่อครับ ช่องระบายลมแก้มข้างครับ สามารถใช้งานได้จริงครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS เนี่ยจะเป็นการตัดขอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้ครับ พร้อมอักษรคำว่าเทอร์โบที่เป็นสีโครเมียมนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มมิติความหรูหราให้กับด้านข้างตัวรถ รวมถึงช่วยในส่วนของตัวการระบายลมในส่วนของตัวห้องเครื่องด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับกระจกมองข้างครับ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ Ford ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับช่วยให้เพื่อนร่วมทางนะครับเห็นเมื่อผู้ขับขี่ต้องการเปลี่ยนช่องทางการจราจรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับการปรับจะเป็นการปรับแบบไฟฟ้าครับแต่สำหรับการพับครับเป็นการพับแบบ manual เราสามารถใช้มือพับเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับต่อมาครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยครับเป็นฟิล์มเซรามิกจากไฮคูครับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มบานหน้าหกสิบ แล้วก็รอบคัน หกสิบ แบบนี้เลยกันศาสตร์ข้างติดตั้งให้เรียบร้อยครับเบ้ากันรอยมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับป้องกันรอยขีดข่วนขณะใช้งานด้วยนั่นเองครับในรุ่นของ Next-Gen XLS ครับบันไดข้างครับจะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ครับรองรับน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนนะครับดูทรงนะครับสเต็ปยกหน้า สอง หลัง สอง การจัดทรงของผมนะครับจะสังเกตว่าหน้าหลังเนี่ยค่อนข้างเสมอกันเลยนะครับซึ่งเดิมมาตรฐานของ Ford เนี่ยการันตีมาอยู่แล้วนะครับว่าผู้ใช้งานสามารถ ลุยน้ำได้สูงสุด แปดสิบ เซนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรายกรถขึ้นนะครับเราก็จะสามารถลุยน้ำได้สูงขึ้นเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวมิติด้านท้ายเนี่ย Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลเท่านั้นยังไม่พอครับ Ford ยังมีการปรับเปลี่ยนย้ายตำแหน่งในส่วนของตัวโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมาครับผมนั่นก็คือสมรรถนะ performance ในการขับขี่ครับดีมากยิ่งขึ้นการเข้าโค้งแม้กระทั่งการบรรทุกน้ำหนักก็ทำได้ดีมากกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับระบบความปลอดภัยครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวสติกเกอร์เนี่ยอันนี้ผมเบิกแท้ให้เลยนะครับสติกเกอร์ Raptor แท้เลยจากโรงงานครับ ต่อมาครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับก็มีมาในรุ่นของ Next-Gen XLS ครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่จะขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่บริเวณท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเอง ต่อมาครับครอบขอบกระบะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็น accessory ที่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับ Ford ใส่ใจในเรื่องของการที่เราใช้งานแล้วในส่วนของตัวสิ่งของตัววัตถุเนี่ยจะมาโดนตัวถังรถนะครับ Ford ดีไซน์ออกแบบฝาครอบขอบกระบะให้เป็นพลาสติกแบบนี้ครับป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ รวมถึง Ford ทำช่องช่อง service มาให้ด้วยนะครับทั้งหมด สาม ช่องเลยนะครับมาพร้อมกับรูนะครับที่ Ford เจาะมาให้แล้วจากโรงงานเลยนะครับเอาไว้ยึดติดอุปกรณ์สิ่งของต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งการติดตั้งในส่วนของตัว roll bar เหล็กต่างๆนะครับ เราจะไม่ต้องทำการจอดรถเพิ่มนะครับ ก็เป็นการลดการเกิดสนิมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่ารถ Ford ของเราทุกคันเนี่ยจะพ่นกันสนิมมาให้แล้วจากโรงงานนั่นเองครับ โอเคครับ มิติด้านหน้าด้านข้างเราตามกันมาต่อในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับ ในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับ Ford มีการดีไซน์ออกแบบในส่วนของตัวฝาท้ายใหม่หมดเลยนะครับ มี ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ครับที่ Ford ออกแบบมาให้อยู่บริเวณด้าน top ของฝาท้ายแบบนี้ครับช่วยทำให้ตัวรถของเราดูมีความหรูหรา มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง รวมถึงไฟเบรกดวงที่สามครับที่ Ford ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่ฝาท้ายของเรา ก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กกว่าขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงมือเปิดฝาท้ายที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยในขณะที่เราเปิดปิดฝาท้ายของเราด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับคันนี้ครับสิ่งที่พี่คงศักดิ์เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือในส่วนของตัวครอบฝาท้าย FORD ครับสั่งเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ ก็จะช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความดุให้กับด้านท้ายตัวรถโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ครับมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับอำนวยความสะดวกในขณะที่ผู้ใช้งานนะครับถอยจอดนั่นเองนะครับกล้องของเราก็เป็นกล้องที่สามารถแสดงผลขึ้นที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ของเราด้วยนั่นเองนะครับ Ford มีการปั๊มคำว่า Ranger ครับไปที่บริเวณฝาท้ายครับเป็นการตอกย้ำถึงมิติความแข็งแกร่งของตัวรถในรุ่นของ Ranger ด้วยนั่นเองครับสำหรับคันนี้ครับคุณพี่คงศักดิ์เลือกอัปเกรดในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี ครับเป็นขนาด Full Size นะครับเรียกว่าจะได้ไฟ แอล อี ดี เต็มไซส์เต็มดวงไฟแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงให้ความสวยงามให้ความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองกันชนท้ายก็ถูกติดตั้งมาแล้วจากโรงงานแบบนี้นะครับมีความคงทนแข็งแรงนะครับผมป้ายทะเบียนแท้จากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมในส่วนของตัวมิติภายในห้อง ท้ายกระบะของเราหน่อยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวมิติห้องท้ายกระบะของเราเนี่ย ผมติดตั้ง liner แท้จากโรงงานให้เรียบร้อยครับรวมถึงนะครับ Ford การันตีมาเลยนะครับว่าในรุ่นของ Next Gen เนี่ยพื้นที่ใช้สอยบริเวณท้ายกระบะเนี่ยมีความกว้างมากยิ่งขึ้นครับสังเกตได้จากซุ้มล้อทั้งสองฝั่งครับที่มีความแคบลงนั่นเอง Ford การันตีมาว่าผู้ใช้งานสามารถ นำพาเลทมาตรฐานเนี่ยใส่ในตัวรถของเราเลยนะครับได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประหยัดคนงานประหยัดในเรื่องของเวลานะครับก็จะทำให้ รถ Next Gen ของเราเนี่ยใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงสายงานช่างนะครับ Ford ให้ไม้บรรทัดมาที่บริเวณฝาท้ายครับมาพร้อมกับช่อง service ครับที่จะเอาไว้นะครับติดตั้งอุปกรณ์ clamp งานช่างต่างๆนะครับสามารถใช้งานแล้วก็ทำงานได้จากบริเวณฝาท้ายของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับเราตามกันมาต่อครับในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen เอ็กซ์ แอล เอส ครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตภูมิใจนำเสนอนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับให้ความสัมผัสน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายนะครับรวมถึงนะครับในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลนะครับผมหน้าปัดดิจิตอลของเรานะครับจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วครับที่จะแสดงในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับระดับความเร็วรอบรถครับตำแหน่งเกียร์นะครับรวมถึงนะครับความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับระดับน้ำมันต่างๆนะครับรวมถึงโหมดการขับขี่ที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen เอ็กซ์ แอล เอส ถึง สี่ โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและโหมด Slippery ถนนลื่นด้วยนั่นเองนะครับผมก็สามารถสั่งงานใช้งานแสดงผลผ่านหน้าจอของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับในรุ่นของ Next-Gen เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ย ในส่วนของตัวเกียร์เขานะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้แบบ manual ด้วยนั่นเองนะครับในสำหรับการขับขี่นะครับการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวปุ่ม manual เนี่ยเราเขาจะมีตำแหน่งของเกียร์นะครับที่เป็นรูปตัว M นะครับแล้วก็กดบังคับนะครับปุ่มบวกลบที่บริเวณหัวเกียร์นะครับก็จะให้ความสนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใครที่เป็นสายแคมปิ้งสายเดินทางผจญภัยต่างๆนะครับในส่วนของตัวที่เป็นระบบ manual เนี้ยก็จะช่วยทำให้เราขับขี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สายครับรวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆครับระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับนอกจากนั้น Ford ยังติดตั้งในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับเป็นการ sync ตัวรถครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถจากระยะไกลได้รวมถึงการสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลได้และที่สำคัญอันนี้ลูกค้าชอบมากนะครับนั่นก็คือระบบเช็คพิกัดของตัวรถนั่นเองนะครับเราอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องเป็นห่วงรถเรานะครับเมื่อไหร่ที่เราคิดถึงรถเราเราสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็กด เช็คพิกัดของตัวรถได้เลยนะครับให้ความแม่นยำสูงนะครับโอเคครับในส่วนของตัวภายในคอนโซลนะครับผมก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้าน top ของเราเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับก็จะให้ความรู้สึกทั้งความสปอร์ตและก็ความหรูหราครับคันนี้ครับคุณพี่คงศักดิ์เลือกอัปเกรดในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยก็จะให้และที่สำคัญครับดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่ด้านหน้าตัวรถครับแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์ภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen เอ็กซ์ แอล เอส แล้วก็ชุดแต่งที่พี่คงศักดิ์ได้เลือกตกแต่งมาพร้อมกันแล้วนะครับผมคิดว่าคงถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งหรือแม้กระทั่งรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับทุกขั้นตอนทุกธุรกรรมการโอนเงินครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับและสำหรับการแต่งรถการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับผมจะอัปเดตข้อมูลให้ผ่านทางช่องทางไลน์ด้วยนั่นเองนะครับซื้อรถกับผมปลอดภัยได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนครับทุกอาชีพสามารถเป็นเจ้าของรถ Ford ได้อย่างง่ายๆนะครับผมชอบชุดแต่งแบบไหนอยากให้ผมแต่งแบบไหนหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนก็ทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับผมผมขออนุญาตไปเก็บรายละเอียดของตัวรถคันนี้ที่เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่คงศักดิ์ในวันพรุ่งนี้ก่อนละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับว่าผมจะมี Next Gen Ranger Next Gen Everest Next Gen Raptor รุ่นไหนมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับ Next Gen Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส พร้อมชุดแต่ง Custom Raptor จัดทรงยก สอง นิ้วสไตล์อเมริกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Yeah. Yeah.